โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยที่มาในวันนี้ รีบตอบรับเลยเพราะว่ามาพูดเรื่องกิน เพราะคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่มากแล้วก็เป็นเรื่องที่เราชอบ คิดว่ายังไงก็อยากมานะคะก็คิดว่าสำหรับคนไทยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องสำคัญแล้วจริงๆแล้วถ้ามาดูจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นพื้นฐานของชีวิตเราคิดว่า slow life slow food เนี่ยจริงๆก็คือการกลับมาสู่พื้นฐานหรือกลับมาสู่ แผ่นดิน หรือรากเหง้าของเราเองคือให้กลับมา เริ่มต้นที่เรื่องที่มันเหมือนจะง่ายที่สุดเป็นเรื่องที่พื้นฐานที่สุดแต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด แล้วก็นึกถึงหนังสือเล่มหนึ่งของท่านพระพรหมคุณาภรณ์ที่ว่าการศึกษาเริ่มต้นเมื่อคนกินอยู่เป็น ก็คือจริงๆแล้วการศึกษาในความหมายศาสนาพุทธก็คือชีวิตทั้งชีวิตนั่นแหละค่ะมันเริ่มต้นเมื่อเรากินอยู่เป็นนะคะแล้วก็ ที่ทาง พี่เก๋ได้พูดไปเมื่อกี้ทำให้คิดถึงว่าจริงๆแล้วอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยในเรื่องของการที่จะกินอยู่ให้เป็นก็คือเรื่องของข้อมูล นะคะก็อาจจะ ทิ้งไว้ตรงนี้ เปิดประเด็นเอาไว้ก่อนนะคะ